หนูถอนหายใจทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วไม่รีบเก็บของเหรอ คนอื่นเขาเก็บของเตรียมตัวไปปาร์ตี้กันหมดแล้วเนี่ย
หนูเป็นแค่เด็กฝึกงาน ไปได้ด้วยเหรอคะ
แล้วทำไมจะไปไม่ได้อ่ะ พี่ก็บอกอยู่ว่าให้ไปทุกคน
แต่ว่าหนูไม่ใช่พนักงาน
นี่หนูทำงานมาที่นี่มาเกือบ2 เดือนแล้วนะ แล้วอีกอย่างเนี่ย เผลอๆเนี่ย หนูทำงานมากกว่าพนักงานประจำจริงๆซะอีก
แต่ว่า
พอ เก็บของเตรียมตัวไปปาร์ตี้กันได้แล้ว อย่าบอกนะว่าแกกำลังจะไปงานปาร์ตี้อ่ะ
อ้าว ก็แกเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าให้ไปทุกคนอ่ะ
ปกติฉันบอกแก แกเคยฟังด้วยหรือไงฮะ
ก็ไม่รู้อ่ะแกบอกพี่ทับทิมมาบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ
ปกติฉันก็บอกอยู่แล้วไหม ฉันว่าคงเป็นเพราะคนข้างๆมากกว่าละมั้ง
เพอเจอร์
ไปกันดีกว่าฮานะ
อ่ะทุกคนทางนี้กันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าส่วนพิธีการกันนิดนึงเนาะก่อนที่จะมีบางคนเละไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขอเชิญคุณรินพูดอะไรสักนิดนึงนะคะทุกคนปรบมือค่ะ ปรบมือไปค่ะ
ความจริงก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทำงานกันอย่างหนัก ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ กินกันให้เต็มที่เลยนะคะ
ปรบมือค่ะ ยังไงพี่ก็ขอเป็นตัวแทนทุกคนขอบคุณคุณลินนะคะ ยังไงเราก็มาปาร์ตี้กันเลยนะคะ
อร่อยไหมคะ
เริ่มเผ็ดแล้ว
น้องเบล พี่ขอบคุณน้องเบลมากเลยนะ ที่ทำให้ไอชามันมางานปาร์ตี้วันนี้ได้อะ ปกตินะเวลาพี่ชวนมาทีไรเนี่ย ไม่เห็นจะยอมมาสักทีนึง นี่เราทำไงอะมันถึงยอมมาให้พี่ได้
เออ เบลว่าเบลก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะก็ชวนปกติอะ
ชักได้กลิ่นแปลก
หึ คุณลินพูดว่าอะไรนะคะ
ๆอ๋อเปล่า เดี๋ยวเบลสนุกต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปละ
ได้ค่ะ
พี่ไม่เห็นเรากินอะไรเลยอะหรือว่า เราอายุไม่ถึงหรอ
พี่ลิน ทำเหมือนหนูเป็นเด็กอีกแล้วนะ
พี่ล้อเล่น
หนูแค่ไม่ชอบกิน
แล้วเราเบื่อหรือเปล่าอะพี่ไม่เห็นเราสนุกกับคนอื่นเขาเลยอะ
ไม่เบื่อค่ะ เห็นพวกพี่เขาเต้นก็สนุกแล้ว
ก็จริง เขาสองคนนี้เต้นสนุกแทนพวกเราทุกคนไปหมดแล้วอะ
พวกพี่เขานี่น่ารักมากเลยนะคะ แต่หนูไม่ค่อยได้ทำงานกับพวกพี่เขาเลยอะ เพราะว่ามีใครแถวนี้ก็ไม่รู้ ปล่อยให้หนูไปทำงานกับเขาอยู่ตลอดแหละ
โดนช่วย
พี่ว่า เรา พอก่อนไหม
อะไรนะคะ
พี่หมายถึงว่าไอ้ที่ยกเอายกเอานั่นน่ะพอก่อนไหม
อ๋อ สบายมากค่ะ ไม่ต้องห่วงหนูอ่ะ คอแข็ง
คราวที่แล้วก็พูดแบบเนี้ยแล้วเป็นไง
อะไรนะคะ
ฮะ พี่หมายถึง <coughs> ไอ้พวกขนมไอ้ข้าวอะไรพวกเนี้ย กินก่อนไหม
อ๋อ ว่าแต่แล้วนี่ พี่ไม่กินด้วยกันเหรอคะ หนูยังไม่เห็นพี่กินสักแก้วเลยนะ
ไม่อะพี่กินน้ำหวานก็พอละตั้งแต่วันนั้นพี่ก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่กินอีกแล้วอะ
อะไรนะคะ
อ่ะ หมายถึงไม่เป็นไรพี่ไม่กิน
อ๋อ โอเคค่ะ
เอ้า ตามพี่ออกมาทำไมเนี่ย
หนูไม่ได้ตามค่ะ หนูแค่มาเปลี่ยนบรรยากาศเฉย
อะไรตอนแรกเนี่ยทำหน้าเศร้าเหมือนจะไม่ได้มาแล้วทำไมตอนนี้ออกมาอยู่กับพี่แล้วอ่ะ
ๆ ก็สนุกไปแล้วนะคะ พี่ลินกลับไปพักผ่อนไหมคะ ทำงานมาตั้งหลายวัน แถมพรุ่งนี้ยังมีประชุมเช้าอีก วันหนึ่งเนี่ยได้นอนไปกี่ชั่วโมงคะ
อยากรู้ว่าพี่นอนกี่ชั่วโมงเนี่ย ก็มานอนกับพี่สิ
พี่ลิน อย่าแกล้งหนูดิ
พี่ไม่ได้แกล้ง พี่เนี่ยชอบหนูจริงๆนะชอบมากด้วย
หนูว่าพี่เมาแล้วนะคะ
พี่ไม่ได้เมา พี่เนี่ยชอบหนูจริงๆนะ
พี่เลิกแกล้งหนูสักที
พี่ไม่ได้แกล้ง นี่ใช่ห้องน้ำไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะน้องนิกทางนู้นค่ะ โอ้ย
งั้น เรากลับก่อนกันเลยไหมคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขับรถไปส่งเราเอง
ไม่ต้องค่ะ ดื่มไปตั้งเยอะจะขับ เอากุญแจมานี่เลย เดี๋ยวหนูขับเอง ส่วนพี่อะไปนอนพักเลย
ไม่เป็นไร พี่เนี่ยขับไหว พี่กินไปแค่สองแก้วเอง
ตั้ง2แก้ว โอ้โห ถ้าให้พี่ขับอะหนูกลัวว่าหนูจะไม่ถึงบ้านนะดิ ไม่ต้องเลย เดี๋ยวหนูขับเอง
จริงด้วย งั้นพี่ว่าเรากลับกันเลยดีกว่า กลับดึกๆเนี่ยอันตรายน่ากลัว
หนูว่าพี่อะน่ากลัวกว่านะคะ
พี่น่ากลัวตรงไหน พี่เนี่ยออกจะน่ารัก น่าฟัด แล้วก็น่ากิน
พี่ลินนะ เดี๋ยวเหอะ
ปะกลับกัน
ไปเดี๋ยวหนูไปส่ง เอามือมานี่เลย ระวังนะ